สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้อุ่นขึ้นนะคะ วันนี้ อยู่ที่ อ่า สี่สิบสี่ องศานะคะ อุ่นขึ้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูนกนะคะ เห็นไหมคะ นก ก็แจ่มใสเลยเนาะ เพราะว่าอากาศดีขึ้น นกก็ออกเนาะ นกก็ออกมาชื่นชมบรรยากาศเหมือนกับเราเลยนะคะ วันนี้เราก็ออกมานั่งนะคะ นั่งข้างนอกดูนกนะ ดูบรรยากาศนะ แต่ว่าแป๊บหนึ่งก็ ดูนี้เสร็จก็จะไปหาข้าวกินแล้วนะ อาเขาบอกว่าเดี๋ยวมากินข้าวที่บ้านนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวที่บ้านอาเขากันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอดูนกไปก่อนนะคะ ใครชอบนกบ้างคะ อันนี้นกอะไรก็ไม่รู้แหละ สงสัยเป็นนกกระจอกบ้านหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าสมมุติพูดผิดประการใดก็ขอโทษมันณที่นี้นะคะ เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันแหละนะคะ ไม่ค่อยรู้จักนกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่ว่านกกระจอกบ้านนะ เพราะว่า อ่า เขามาเจาะบ้านหมดเลย <laughs> เขามาเจาะบ้านนะ เจาะแบบ ผนังบ้านนะ เจาะผนังบ้านก็จะเห็นเป็นรู แล้วก็เขาก็มีแบบมีไข่ มีพวกนี้นะ เพราะว่าเห็น เห็นนกตัวเล็กๆนะ บางครั้งนกตัวเล็กตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตเนาะ แล้วก็จะเห็นแบบอยู่ตรงพื้นนะ บางครั้งถ้าสมมติตัวใหญ่หน่อย เราก็จะเห็นวิ่งจัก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 นะ แต่บินยังไม่ได้ แล้วก็รู้ว่าเออ อันเนี้ยเป็นลูกนะ แม่เขาก็จะมาร้องติ๊ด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 ตามหาลูกตลอดเลยนะคะ ลูกชายเนี่ยชอบวิ่งไปจับนะ ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติ ตัวเล็กๆเนี่ย มันก็จะขึ้นไปที่รังไม่ได้แล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแม่เขาจะเทคแคร์ยังไงนะคะ ลูกชายก็เลยวิ่งไปจับนะ ลูกชายชอบ ลูกชายบอกเราว่าเขาอยากเลี้ยงนกนะคะ แต่ว่า อ่า การเลี้ยงสัตว์ที่นี่นะ มันไม่ง่ายๆเนาะ มันไม่ใช่ง่ายเรื่องง่ายนะคะ เราต้องพาไปหาหมอ ไปฉีดวัคซีน ไปทำนู่น ไปทำนี่อีกนะคะ เนี่ยก็ มันก็เหมือนกับว่าเราดูแล ลูกอีกคนหนึ่งนะคะ มัน มัน responsible เยอะมากนะคะ ไม่อยากบอกเลยนะ ไม่ง่ายเลยนะคะ การดูแล การมีสัตว์เลี้ยงที่สหรัฐนะคะ ไม่ง่ายเลยนะ เพราะเห็นเราของเราเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าของเพื่อนเขานะ เพื่อนเขาก็จะว่า เออ ต้องพาไปฉีดวัคซีน ต้องไปทำนี้ ต้องไปทำนั้น เอ๋นะ ถ้าสมมุติเราจะเลี้ยงอะไรสักอย่างนะคะ อย่างง่ายสุดก็คือเลี้ยงปลานี่แหละนะ เห็น เพราะว่าปลานี่ก็ไม่ต้องฉีดยา ก็ไม่ต้องไปโน่นไปนี่เนาะ ก็อยู่ในแท้งเฉยๆนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก ดูแบบนี้แหละดีแล้วนะคะ ให้เขาแบบออกจากกรงนะ อยู่แบบธรรมชาติของเขาละกันเนาะ ก็ดีกว่านะคะ ดีกว่าที่เราจะจับมาอยู่ในกรงนะคะ โอเคนะ วันนี้นะจะพาทุกคนมาดูนกนะ ชื่นชมบรรยากาศข้างนอกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกนะ คลิปสั้นๆนะคะ พาทุกคนมาดูนี่เฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะไปอ่าบ้านอาเขาแล้วเนาะ โอเค ไม่พูดแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังได้ฟังเสียงนกกันเนาะ อันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านอาแล้วนะ
我们这时候
มาดูอาหารกันนะ
个个菜的是个么个菜的自然了哟，个不来了哈，还得煮个呢。
เขาว่าไล่นะว่าไล่นะ memory ต่างอ่ะอันนี้ What they call this?
Pepper steak.
Pepper steak?
Yeah.
Where the steak?
Right there.
Oh, the stick of the steak.
Steak.
Okay.
Steak. Beef.
<laughs> I thought stick. I said, where the stick? Pepper steak.
If it's not good, I make you bring it back home and cook it, okay?
Pepper steak. <laughs>
And what that called? I don't know too.
What they call?
I don't know. You tell me you made it.
<laughs> I just maybe I don't know what they call.
It's a homemade. That's from the restaurant. อันนี้สั่งซื้อมา
Okay. Okay. You sure?
อันนี้ลูกสะใภ้เขาทำ
Try it's not okay then don't put in there.
ปีกไก่
If it's not okay, I make you cook again.
Pepper steak สเต็กก็เป็นเนื้อวัว อันนี้เนื้อวัวนะคะ น่ากิน น่ากิน น่ากินมาก ๆ เลย เสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้คือของโต๊ะผู้ชายนะคะ
อู้
โต๊ะผู้ชายเนาะ
รถหมอเต็มเลย
คุณแม่บ้านทั้งหลายก็จะมาเสิร์ฟนะ เสิร์ฟไว้ข้างบนในโต๊ะแล้วเขาจะได้นั่งแล้วเขาก็จะคุยคุยกันนะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาก็ยังมีการเสิร์ฟแบบนี้เหมือนกันแหละนะคะ ผู้ชายล้วนๆ ส่วนต้นนี้นะเป็นยาอะไรไม่รู้แหละนะคะ เพราะว่าอาเขาปลูกในไว้ในบ้านนะ ส่วนใหญ่นะคนเฒ่าคนแก่เขาจะรู้จักยานะคะ แต่เราในสมัยใหม่นี้แบบ พืชสมุนไพรนี่ไม่ค่อยรู้จักหรอกนะ ไม่ค่อยรู้จัก ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ เขาบอกว่านี่ดีนะนะ อันนี้ดีนะนะนะปลูกไว้เยอะแยะ แต่ก็ไม่ไม่รู้จักใช้ <laughs> แถมมีดอกเยอะด้วยนะ เห็นไหมดอกดอกสวยงามอยู่นะดอก เราก็จะกินแล้วนะคะ นี่ของเราเองนะ เราดื่มฟักน้ำฟักทองไปแล้วสองแก้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกินราดหน้ากับข้าวเหนียวนะคะ แป้งกับแป้งเนาะ มากินด้วยกันเลยค่ะ เมนูเยอะแยะเลยนะคะ อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะคะ นี่ก็chicken wing นะคะเนี่ย ใครเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทาย คอมเมนต์บอกนะคะ say hi ข้างล่างก็ได้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย